ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่อง อหิเปรต หัวเป็นมนุษย์ ตัวเป็นงู นะหิปาปังกตังกัมมัง สุจฉุขีรังวะมุจจติ ทหันตังพาลมะเนวติ พัสมาศฉันโนวะปาวโก กรรมชั่วที่บุคคลกระทำแล้ว เมื่อยังไม่ให้ผลในขณะนั้น ก็เป็นเหมือนน้ำนมที่เพิ่งรีด ฉะนั้น กรรมชั่วจะค่อยๆ ตามเผาคนพาล เป็นดั่งไฟถูกขี้เถ้ากลบไว้ฉะนั้น ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่อง อหิเปรต พระมหาโมคคัลลานะเถระและพระลักขณเถระ เดินลงจากภูเขาคิชกูฏเพื่อเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พระมหาโมคคัลลานะเห็นเปรตสองตนคือ อหิเปรตและกากเปรต วันแรกท่านถามกากเปรตผู้ถูกไฟไหม้อัตภาพอยู่ว่า ลิ้นของเจ้ายาวห้าโยชน์ หัวใหญ่เก้าโยชน์ กายสูงยี่สิบห้าโยชน์ ทำไมถึงมีไฟไหม้อยู่ เจ้าทำบาปอะไรมาหรือ กากเปรตเล่าว่า ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ตนเองเกิดเป็นกา เห็นพวกมนุษย์นำอาหารใส่เต็มบาตร แล้วถือไปเพื่อถวายแก่สงฆ์ ก็ได้บินมาคาบข้าวไปสามคำ ตายแล้วเกิดในอเวจีนรก เพราะกรรมนั้น พ้นจากนรกแล้ว มาเกิดเป็นกากเปรต เสวยทุกข์อยู่ที่ภูเขาคิชกูฏนี้ วันต่อมาพระมหาโมคคัลลานะเห็นอหิเปรตจึงยิ้มแย้มออกมา เพราะลักษณะเห็นแล้วถามว่า เหตุไรท่านจึงยิ้มแย้ม พระเถระตอบว่า ไม่ใช่การที่จะตอบปัญหานี้ ขอให้ท่านถามผมอีกครั้ง ตอนพวกเราเข้าเฝ้าพระศาสดาเถิด เมื่อทั้งสองท่านเข้าเฝ้าพระศาสดา พระโมคคัลลานะก็ได้แจ้งว่า ผมเห็นอหิเปรต ผมจึงยิ้มแย้ม เปรตนั้นมีศีรษะเป็นมนุษย์ แต่ลำตัวเป็นงู สูงประมาณ ยี่สิบห้า โยชน์ มีเปลวไฟลุกตั้งแต่ศีรษะไปถึงหางงูทีเดียว พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้วทรงเป็นพยานให้ว่า โมคคัลลานะพูดความจริง แม้เราก็เคยเห็นเปรตนั้น ในวันที่เราบรรลุสัมโพธิญาณเหมือนกัน แต่เราไม่ได้พูด เพราะนึกเอ็นดูคนที่ไม่เชื่อ จากนั้นตรัสเล่าเรื่องเปรตยี่สิบเรื่อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อกุศลกรรมที่อหิเปรตทำไว้คือในชาติหนึ่งได้เป็นมนุษย์มีอาชีพทำนา ประชาชนสร้างบรรณศาลาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ริมฝั่งแม่น้ำเขตกรุงพาราณสี เวลามหาชนมานมัสการและบำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้เดินผ่านพื้นนาของชาวนาคนนี้ เขาจึงไม่พอใจ ได้แอบจุดไฟเผาบรรณศาลา ตอนท่านไปบิณฑบาตในกรุงและทุบทำลายภาชนะต่างๆ มหาชนมาเห็นบรรณศาลาถูกไฟไหม้ถามกันว่า ใครหนอเผาที่อยู่ของพระผู้เป็นเจ้าได้ ชาวนาก็ประกาศว่าตนเองเป็นผู้เผา เขาจึงถูกมหาชนทุบตีตาย เกิดในนรก พ้นจากนรกแล้วผลบาปที่เหลืออยู่ ทำให้เกิดเป็นอหิเปรต จบแล้วตรัสสอนว่า การทำบาป แล้วบาปกรรมนั้นยังไม่ให้ผล ก็เป็นเหมือนน้ำนมที่ถูกรีดใหม่ๆ ยังไม่แปรเปลี่ยนไป ต่อเมื่อกรรมให้ผล ผู้กระทำบาปย่อมประสบกับความทุกข์อย่างนี้ แล้วตรัสภาษิตนี้ นะหิปาปังกตังกัมมัง สุจฉุขีรังวะมุจจติ ทหันตังพาลมะเนวติ พัสมาตฉันโนวะปาวโก กรรมชั่วที่บุคคลกระทำแล้ว เมื่อยังไม่ให้ผลในขณะนั้น ก็เป็นเหมือนน้ำนมที่เพิ่งรีด ฉะนั้น กรรมชั่วจะค่อยๆ ตามเผาคนพาล เป็นดั่งไฟถูกขี้เถ้ากลบไว้ฉะนั้น อธิบายพุทธภาษิต น้ำนมที่รีดใหม่ยังอุ่นๆอยู่ ยังอยู่ในสภาพเดิมจนกว่าจะมีการใส่เปรียงเป็นต้น ลงไปผสม บาปกรรมที่บุคคลกำลังทำ ผลกรรมยังไม่ให้ผลก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าผลบาปให้ผลในขณะกำลังทำ ก็คงไม่มีใครทำบาปกรรม ขันธ์ทั้งหลายของมนุษย์เกิดด้วยกุศลกรรม กุศลรักษาไว้ เมื่อขันธ์ทั้งหลายของมนุษย์แตกทำลายไป บาปกรรมให้บังเกิดขันธ์ทั้งหลายขึ้นในอบาย เช่น ขันธ์ทั้งหลายในนรก เมื่อนั้นก็ชื่อว่าบาปกรรมตามเผาผลาญคนพาล เหมือนถ่านเพลิงถูกขี้เถ้ากลบไว้ เหยียบทีแรกยังไม่ร้อน เพราะเถ้ากลบอยู่ จนเวลาผ่านไปก็ร้อนและไหม้ผู้นั้น คติธรรมความรู้ มหาชนมาทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า นาข้าวเสียหาย ชาวนาจึงเผาที่อยู่ของท่านทิ้ง อกุศลจิตที่มุ่งทำลายที่อยู่ เกิดดับซ้ำแล้วซ้ำเล่า กรรมชั่วส่วนหนึ่งทำให้เขาเกิดในนรก กรรมชั่วอีกส่วนหนึ่งรอให้ผลเมื่อเขาเกิดเป็นเปรต